พี่เดียว ชื่อเดียว ตัวนู้นชื่อหม่อน ตัวนี้ชื่อสโนว์สองพยางค์ พี่เดียวมีหนึ่งพยางค์พี่หม่อนก็มีหนึ่งพยางค์สโนว์มีสองพยางค์อยู่คนเดียว ที่นอนพี่เดียวสุดแสนเต็มไปด้วยขน เพราะพี่เดียวชอบเลียขน พี่เดียวไม่ได้เลียขนแต่ ลูกรักพี่เดียวก็ขนหลุด โรยผงวิเศษใส่พี่เดียว พี่เดียวมีแต่พุงกับเนื้อ พี่เดียวมีแต่เนื้อ แก้มก็มีเนื้อพุงก็มีเนื้อ แขนก็มีเนื้อขาก็มีเนื้อหัวก็มีเนื้อ หูก็มันมีเนื้อเลย หน้าพี่เดียวก็ยังมีเนื้อ หางพี่เดียวก็มีเนื้อ ขาพี่เดียวก็มีเนื้อ ทุกอย่าง มีเนื้อไปหมด พี่เดียวเป็นหมามีเนื้อ